นี่ถือว่ารากเดินดีมากนะครับผม นี่ครับเราลงปลูกได้เลยนะครับเราแกะถุงออกเสร็จลงปลูกเลยนะครับ ตัดยอดออกให้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะดึงอาหารขึ้นไปเลี้ยงยอดหมดนะครับเดี๋ยว ที่ขา กดเบาๆนะครับกดดินเบาๆไม่ต้อง ยอดใหม่จะไม่โป่งง่ายนะครับ
อะไรจะไม่โป่ง
ฮะ
จะไม่แตกแต่ว่า
เออ ไม่แตกบ่ โอ้ขอ เลยนะครับไม่ต้องให้ ไม่ต้องเอายอดไว้นะครับตัดยอดออกไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวใบมันก็จะหล่นลงทั้งหมดเลยไปนะครับมันจะไม่แตกง่ายนะครับ <laughs> เลยนะครับไม่ต้องให้ ไม่ต้องเอายอดไว้นะครับตัดยอดออกไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวใบมันก็จะหล่นลงทั้งหมดเลย ตัดยอดออกให้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะดึงอาหารขึ้นไปเลี้ยงยอดหมดนะครับเดี๋ยว นี่ถือว่ารากเดินดีมากนะครับผม นี่ครับเราลงปลูกได้เลยนะครับเราแกะถุงออกเสร็จลงปลูกเลยนะครับ
อยู่กับข้าอยู่ไหน
นะครับ เดี๋ยวมันจะผลิใบแล้วก็ ยอดใหม่จะไม่โป่งง่ายนะครับ
อะไรจะไม่โป่ง
ฮะ
จะไม่แตกแต่ว่า
เออ ไม่แตกบ่
เออ
โอ้ขอ ตัดยอดออกให้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะดึงอาหารขึ้นไปเลี้ยงยอดหมดนะครับเดี๋ยว มันจะแตกแหนงใหม่ออกมานะครับที่ตามคู่ใบนะครับ คู่ใบที่เหลืออยู่นะครับมัน ยอดอ่อนเขาก็จะแตกมาใหม่นะครับ กดเบาๆนะครับกดดินเบาๆไม่ต้อง กดเบาๆนะครับกดดินเบาๆไม่ต้อง นี่ถือว่ารากเดินดีมากนะครับ นี่ครับเราลงปลูกได้เลยนะครับเราแกะถุงออกเสร็จลงปลูกเลยนะครับ เลยนะครับไม่ต้องให้ ไม่ต้องเอายอดไว้นะครับตัดยอดออกไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวใบมันก็จะหล่นลงทั้งหมดเลย ที่ขา กดเบาๆนะครับกดดินเบาๆไม่ต้อง ที่ขานะครับ เดี๋ยวมันจะผลิใบแล้วก็ โอ้นี่ครับรากที่รากแบบนี้นะครับถือว่ารอดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเพราะว่ามันออกสีน้ำตาลแล้วนะครับ ยอดใหม่จะไม่โป่งง่ายนะครับ
อะไรจะไม่โป่ง
ฮะ
จะไม่แตกแต่ว่า
เออ ไม่แตกบ่
เออ
โอ้คอเลย เลยนะครับไม่ต้องให้ ไม่ต้องเอายอดไว้นะครับตัดยอดออกไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวใบมันก็จะหล่นลงทั้งหมดเลย ที่ขาเลยนะครับไม่ต้องให้ ไม่ต้องเอายอดไว้นะครับตัดยอดออกไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวใบมันก็จะหล่นลงทั้งหมดเลย ที่ขา ที่ขา กดเบาๆนะครับกดดินเบาๆไม่ต้อง ตัดยอดออกให้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะดึงอาหารขึ้นไปเลี้ยงยอดหมดนะครับเดี๋ยวมันจะแตกแหนงใหม่ออกมานะครับที่ตามคู่ใบนะครับ คู่ใบที่เหลืออยู่นะครับมัน ยอดอ่อนเขาก็จะแตกมาใหม่นะครับ เลยนะครับไม่ต้องให้ ไม่ต้องเอายอดไว้นะครับตัดยอดออกไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวใบมันก็จะหล่นลงทั้งหมดเลย โอ้นี่ครับรากที่รากแบบนี้นะครับถือว่ารอดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเพราะว่ามันออกสีน้ำตาลแล้วนะครับ ที่ขา ยอดใหม่จะไม่โป่งง่ายนะครับ
อะไรจะไม่ปู
ฮะ
จะไม่แตกแต่ว่า
เออ ไม่แตกบ่
เออ
โอ้ขอ